สวัสดีค่ะ พบกับ Sweet Tarot กันนะคะ ก็ห่างหายไปนานนะคะกับ Pick A Deck ก็วันนี้นะคะ กลับมาแล้วค่ะกับ Pick A Deck ในหัวข้อเป็นเชิงพัฒนาตัวเองนะคะ ตอนนี้นะคะเพลินก็อยากจะ ปรับเปลี่ยนนะคะ การดูไพ่ในช่องนะคะ ให้เป็นในเชิงพัฒนาตัวเองนะคะ Self and Soul Development นะคะ มากขึ้น เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำได้แบบยั่งยืนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือฉันมาถูกทางแล้วหรือยังนะคะ เป็นหัวข้อที่ กว้างๆเลยนะคะ แล้วก็ timeless นะคะ เปิดเข้ามาดูตอนไหนก็ได้นะคะ เป็นหัวข้อที่กว้างนะคะ เราก็อาจจะนึกเป็นคำถามเรื่องอะไรก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องในใจนะคะ ว่าสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยมาถูกทางแล้วหรือยังนะคะ หรือถ้าบางคนไม่ได้มีเรื่องอะไรเฉพาะเจาะจงก็ดูเป็นแนวทางกว้างๆก็ได้นะคะ ว่าการใช้ชีวิตที่เป็นอยู่ของเราตอนนี้เรามาถูกทางแล้วหรือยังนะคะ กล่องนี้กล่องที่1 กล่องนี้กล่องที่2 กล่องนี้กล่องที่3นะคะ โดยกล่องที่1นะคะนี่จะเป็น Clear Quartz นะคะนี่ กล่องที่2จะเป็น Rose Quartz นะคะ แล้วก็กองที่3นะคะเป็น Amethyst นะคะ เลือกกองไพ่ที่เพื่อนๆรู้สึกสะดุดตามากที่สุดนะคะ หรือแบบใช้ intuition ของตัวเองนะคะในการเลือก ถ้ารู้สึกสมาธิไม่นิ่งนะคะ ก็ลอง pause วิดีโอแล้วก็เลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากเลือกที่สุดนะคะ แล้วก็จิ้มไปดูตรง time stamp ทำ time stamp ไว้ข้างล่างให้นะคะ เป็น general reading นะคะ ก็คืออาจจะตรงกับบางคนไม่ตรงกับบางคนนะคะ ตรงบางเรื่องไม่ตรงกับบางเรื่อง ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ ฝากกด subscribe ให้กันนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอหัดสร้างช่องนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยกับกองที่1นะคะ กองที่1นะคะ คนที่เลือกกองที่1ก็คือ Clear Quartz นะคะ โอเค ฉันมาถูกทางแล้วหรือยังนะคะ โอเค คนที่เลือกกองที่1นะคะ ตอนนี้เหมือนจะมีเรื่องหนักใจนะคะ มีเรื่องที่เสียใจอกหักผิดหวังนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นอกหักในเชิงชู้สาวนะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่ถูกทำร้ายจิตใจ ถูกทรยศ หรือว่าถูกทำให้ผิดหวังอะค่ะ อาจจะโดนคำพูดแรงๆ โดนสถานการณ์อะไรที่ทำให้เราแบบเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ หรือโดนพายุชีวิตอะค่ะ กระหน่ำซ้ำเติมนะคะ ก็รู้สึกว่าบอบช้ำพอสมควรนะคะ เหมือน เราอาจจะพยายามมองโลกในแง่บวกมานานแล้วนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกหมดหวังหดหู่ว่าทำดีเท่าไหร่ก็ยังเจอเรื่องร้ายๆอยู่นะคะ ก็อยากให้มีกำลังใจก่อนนะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามาถูกทางหรือยังนะคะ โอเค ก็ส่วนหนึ่งนะคะที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในเส้นทางนี้นะคะ เพราะนอกจากมันจะเต็มไปด้วยอุปสรรค เต็มไปด้วยขวากหนามต่างๆนะคะ มันยังยากลำบากนะคะ มันยังโดดเดี่ยว คืออาจจะเป็นเรื่องเงินนะคะ อาจจะมีภาวะทางการเงินเศรษฐกิจก็เป็นอย่างนี้นะคะ บางคนอาจจะไปขอแบบไม่มีใครช่วยรู้สึกหมดหวังหดหู่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงนะคะ ก็อาจจะหมายถึงว่าไม่มีใครช่วยคุณนะคะ หรือว่าอาจจะเสียเงินก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็ผิดหวังในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปได้หมด มันเป็นความรู้สึกทั้ง self-esteem ต่ำนะคะ รู้สึกว่าเราทำไม่ได้ รู้สึกไม่มั่นใจ ไปขอใครก็ไม่มีใครช่วย หรือว่าเราอาจจะไม่กล้าไปรบกวนใครอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะรู้สึกกลัวเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีอะไรแบบนี้นะคะ เราก็แบกมันไว้คนเดียวนะคะ ทำทุกอย่างคนเดียวหมดเลย แล้วก็เหมือนรับภาระไว้เองอะค่ะ จริงๆถ้าเราลองไปขอความช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ลองไปขอลองแบ่งเรื่องราวหนักใจของเรานะคะ ไปให้คนอื่นรับฟังรับรู้ได้บ้างนะคะ ถึงเขาช่วยไม่ได้แต่เราอาจจะได้ระบาย เราอาจจะได้คำแนะนำบางอย่าง หรือเราอาจจะสบายใจขึ้น หรือแบ่งงานเชื่อใจคนอื่นนะคะ ให้เขาแบบมีส่วนร่วมที่จะช่วยเหลือคุณบ้างนะคะ เพราะว่าคุณแบกไว้คนเดียวเนาะ มันก็หนักเกินไปนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูว่าแบบมาถูกทางเนี่ย พอมันเป็นอย่างเงี้ย มันทำให้เราพลังงานของเราทั้งพลังทางกาย พลังทางใจ มันไม่พร้อมนะคะ มันไม่พร้อมที่จะต่อสู้ มันไม่พร้อมที่จะลุยข้างหน้า หรือว่าหูตามันก็ปิดหมดนะคะ มันก็เลยมองไม่เห็นโอกาส ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย สถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนกับคุณกำลังเจอทุกอย่างถาโถมนะคะ แล้วคุณก็เลือกที่จะเก็บมันไว้นะคะ แล้วเลือกที่อยากจะทำเองโดยที่แบบไม่อยากจะไปขอความช่วยเหลือใครนะคะ คุณควรจะไปขอความช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะคะ หรือให้คนอื่นได้รับรู้รับฟังบ้าง หรือเขาจะอาจจะให้คำแนะนำคุณได้นะคะ และมันอาจจะทำให้คุณไปถูกทางมากขึ้น คุณอาจจะลอง คือต่อให้มันหนักอะค่ะ ต่อให้มันเศร้าหรือว่าผิดหวังนะคะ อยากให้คุณลองหากิจกรรมทำนะคะ อาจจะเป็นกิจกรรมที่ได้อยู่ใกล้ๆน้ำนะคะ ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำเนาะ หรือทำอะไรที่แบบมันผ่อนคลาย ได้ปลดปล่อยจินตนาการ ปลดปล่อยอารมณ์ต่างๆนะคะ หาเวลาผ่อนคลายให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ เพราะไพ่นี้ก็เป็นไพ่ของข่าวดีได้ด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น แต่มันอาจจะมาจากการที่คุณอาจจะต้องยอมรับเข้าใจแล้วก็รู้จักไปขอความช่วยเหลือคนอื่นนะคะ พอตั้งหลักได้แล้วนะคะ ผ่อนคลายให้อารมณ์มัน มันสดชื่นมากขึ้นนะคะ ค่อยๆหาข้อมูล ค่อยๆเริ่มทำ มันจะไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ มันจะไม่ได้รวดเร็วปรูดปราดเนาะ ก็เส้นทางของคุณไม่ว่าคุณจะถามเรื่องอะไรอยู่นะคะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วมันมาจากการเก็บเล็กผสมน้อย หาข้อมูล ศึกษา แล้วก็รู้จักรอ รู้จักจังหวะนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ถ้าคุณผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้นะคะ คุณก็จะเจอทางสว่างนะคะ หรือทางที่มันเป็นของคุณ คุณอาจจะได้ไอเดีย คุณอาจจะรู้ว่าอ๋อ สิ่งที่มันเป็นทางของฉันเนี่ยคืออะไรนะคะคำตอบที่คุณหามาเนี่ยมันอาจจะใช่ก็ได้ สิ่งที่คุณทำมาเนี่ยทั้งหมดอาจจะใช่ แต่มันอาจจะต้องผ่านกระบวนการที่พูดมานี้ก่อนนะคะ คือมันอาจจะมีผิดหวังเสียใจแล้วดูว่าคุณจะยืนหยัดต่อไปได้หรือไม่นะคะ ถ้าคุณผ่านสิ่งเหล่านี้มาได้นะคะ คุณปรับปรุงหรือว่าคุณผ่อนคลายเป็นแล้วคุณตั้งหลักใหม่นะคะ แล้วคุณจะรู้ได้เองว่าสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยมันใช่หรือไม่นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ ถ้าไม่เป็นแบบนี้นะ ก็ระหว่าง process เนี่ยคุณอาจจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่ แล้วคุณก็จะเจอทางที่ใช่ในที่สุดนะคะ มันจะมาในรูปของไอเดียหรือแรงบันดาลใจ หรืออะไรต่างๆที่เข้ามาให้คุณแบบได้เริ่มใหม่ได้ทำใหม่นะคะ มีเอสขึ้นมาถึง 2 ใบเลยนะคะ ก็หมายถึงการเริ่มต้นนะคะ การมีความสุขการได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ มันเป็นโอกาสทั้งสองอันล้วนเป็นโอกาสเป็นเรื่องดีที่เข้ามา แต่ว่าคุณก็ต้องคว้าไว้ด้วยนะคะ แล้วมันจะจุดประกายคุณนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะมันจะมีบททดสอบนะคะ ซึ่งสรุปได้ว่ามันจะเป็นบททดสอบที่ทำให้คุณเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ พิสูจน์ว่ามันมาถูกทาง หรือคุณอาจจะต้องผ่านพวกนี้เพื่อที่จะได้ไปเห็นทางใหม่นี้นะคะทีนี้ขอดูคำแนะนำนะคะ จากไพ่ Oracle นะคะ นี่ก็ใช้ Unicorn ไหนๆก็เปิด Crystal Unicorn แล้วนะคะ ก็ใช้ Magical Unicorn ต่อนะคะ นี่เป็นไพ่นี้นะคะ น่ารักมากเลย Happy Thoughts นะคะ To feel happier right now, think about a memory or something else that make you smile นะคะ คือคิดบวกนะคะ ให้คิดแต่เรื่องที่มีความสุขนะคะ มองโลกในแง่ดีนะคะ คือมันเริ่มจากการที่คุณต้องยอมรับเข้าใจ แล้วก็รู้จักลองแบ่งงานหรือแชร์ให้คนอื่นฟังนะคะแล้วก็ relax ผ่อนคลายแล้วก็คิดบวกนะคะ มองโลกในแง่ดี หาเรื่องดีในสถานการณ์ที่เหมือนจะเลวร้ายที่สุดได้ คุณหาบทเรียนจากเรื่องนี้นะคะ แล้วก็พยายามเนี่ยค่ะ หาอะไรทำที่ทำให้คุณแบบยิ้มสดชื่นนะคะ มันจะสร้างพลังให้คุณมีพลังที่จะฮึบต่อไปนะคะ ถามว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่หรือยังนะคะ อาจจะไม่ได้เคลียร์ทีเดียวนะคะ คิดว่ามันคุณจะเห็นนะคะ เมื่อคุณผ่านกระบวนการเหล่านี้มานะคะ เนาะก็ประมาณนี้แล้วก็อีกใบนะคะจากไพ่พระพิฆเนศนะคะ acceptance นะคะก็อุ๊ยตรงกับตรงนี้เลยนะคะเหมือนกับว่าคุณให้คุณยอมรับเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่าเพิ่ง blame โชคชะตานะคะอย่าเพิ่งโทษใครอย่าเพิ่งน้อยใจหรือว่ารู้สึกหมดหวังนะคะให้คุณยอมรับมาแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือคนรู้จักแบ่งรู้จักแชร์นะคะหลังจากนี้นะคะก็ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะเริ่มจากยอมรับทำความเข้าใจแล้วก็ลุยต่อนะคะนี่ค่อยๆลุยค่อยๆไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณจะเห็นทางที่เป็นของคุณเองนะคะคิดซะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะคะสำหรับกองที่1นะคะก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาดูต่อไปนะคะกองที่2ค่ะกองที่2นะคะ นี่เป็น Rose Quartz นะคะ Rose Quartz โอเคลิ้นพันกันเล็กน้อยนะคะโอเคมาดูนะคะ ภาพรวมของคุณตอนนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะมาถูกทางนะคะเท่าที่ดูนะคะคุณน่าจะมาถูกทางละอย่างของกองเมื่อกี้นะคะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าของกองนี้ก็รู้สึกว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะแต่ว่ามันจะต้องอาศัย connection หรือการช่วยเหลือของผู้คนนะคะการบอกต่อหรือการแนะนำ refer นะคะการทำงานเป็นทีมเวิร์กนะคะเดี๋ยวต่อไปมันจะเริ่มมีคนเห็นในสิ่งที่คุณทำมากขึ้นมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะคะหรือว่ามันเริ่มมีโอกาสเข้ามาละมักจะมาจากการ refer บอกต่อของผู้คนนะคะแต่คุณอาจจะกังวลนะคะเพราะว่าในเรื่องที่คุณถามถึงเนี่ยคุณอาจจะต้องดีลกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในลักษณะอาจจะไม่ใช่อายุอย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นตำแหน่งสถานะหรืออะไรต่างๆนะคะที่เขาอาจจะคุยด้วยยากนะคะหรือว่าดุหรืออาจจะเคี่ยวหรือว่าอาจจะแบบมีอะไรให้คุณไม่มั่นใจไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวนะคะแต่ energy เหมือนเป็นผู้หญิงเนาะแต่ก็อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ ที่เขาจะมีความอาจจะมีความละเอียดจู้จี้และอาจจะแบบมีความแบบปากแรงๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะพูดแล้วแบบเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะแต่ว่าคุณอาจจะต้องรู้จักอดทนรอคอยนิดนึงแล้วก็เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ให้เห็นว่าทำได้นะคะในเส้นทางนี้อาจจะต้องใช้เวลาแต่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะนี่เพราะว่านี่มานะคะ6ไม้เท้ามาน่ารักเชียวน่ารักมากคุณจะมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็จะมีคน recognize เนี่ยค่ะคือไพ่มันก็ค่อนข้างล้อกันนะคะแต่ว่าจะต้องผ่านอุปสรรคต่างๆที่อาจจะรู้สึกสูญเสียความมั่นใจรู้สึกแบบ ไม่อยากรับมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจจะกินเวลานิดนึงมันต้องสั่งสมประสบการณ์อะไรแบบนี้นะคะ ก็คุณอาจจะลองไปขอความช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นเจ้านายผู้ชายนะคะ หรือญาติอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ที่เป็นอาวุโสกว่านะคะ จะอาวุโสอายุอาวุโสตำแหน่งอาวุโสสถานะอะไรต่างๆนะคะ เขาจะช่วยคุณได้ดีนะคะ ดูแล้วนะคะ ผู้ชายอ่ะจะช่วยคุณได้นะคะ อาจจะไม่ต้องเป็นผู้ชายแบบผู้ชายจริงๆ อาจจะผู้หญิงก็ได้ แต่เขามี energy เป็นผู้ชายนะคะ King ขึ้นมา 2 ใบเลยนะคะ ทั้ง King of Swords ทั้ง King of Pentacles นะคะ คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ฉลาดคิดนะคะ แล้วก็วางแผนใจเย็นนะคะ อบอุ่นแล้วก็นิ่ง อีกคนอาจจะเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็อาจจะแบบ คืออาจจะตรงๆทื่อๆนะคะ แล้วก็รวดเร็วฉุบฉับ แล้วก็คิดเร็วทำเร็ว แล้วก็ไม่ค่อยประนีประนอมนะคะ จะเป็นคนเด็ดขาดกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ คือผู้ชายอะค่ะจะ support ในเส้นทางนี้ของคุณนะคะ หรือถ้าไม่ได้เป็นตัวบุคคลนะ ก็อาจจะหมายความว่าคุณต้อง take energy ของ คนที่เป็น king อะค่ะ คือคนที่ solid นะคะ grounded คือมั่นคง มั่นใจและเป็นผู้นำนะคะ keyword คือความเป็นผู้นำ ความสุขุมนะคะ ความฉลาดรอบรู้ คิดมาอย่างดี แล้วก็กล้าตัดสินใจ กล้าทำนะคะ เพื่อที่คุณจะได้แบบ ผ่าน challenge ของ Queen คนนี้ไปได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้คุณรู้จักให้แล้วก็รู้จักรับด้วยนะคะ นี่คือข้อความสรุปนะคะ ก็คือคุณทำงานคุณตั้งใจพิสูจน์อยู่บนเส้นทางนี้นะคะ มันต้องเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับที่สมดุลกันนะคะ บางทีคุณอาจจะอุทิศตัวเองให้กับเรื่องนี้ไปทั้งหมดนะคะ จนไม่อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยได้เป็นผู้รับบ้าง ได้อยู่เฉยๆให้มีคนทำให้ ให้มีคน support นะคะ หรือในบางคนอาจจะตรงกันข้ามนะคะ อาจจะเป็นผู้รับอย่างเดียวนะคะ รอคนมาช่วยเหลือนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องของที่จะต้องมีคน support บางคนก็อาจจะรอรับแต่ความช่วยเหลือจนไม่ยอมขยับทำอะไรเองนะคะ อาจจะต้อง balance ให้สมดุลกันด้วยนะคะ แล้วก็หมายถึงบางทีอาจจะต้องมีการแบ่งปันช่วยเหลือโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนด้วยนะคะมาดูคำแนะนำนะคะ Happy Surprise นะคะ กองเมื่อกี้ได้ Happy Thought เนาะ อันนี้ Happy Surprise นะคะ Something very good is about to happen เอ้าข่าวดีนะคะยูนิคอร์นนี่โผล่มากลางคืนเลยนะคะ น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณมาถามว่าคุณมาถูกทางไหม คุณมาถูกทางนะคะ แต่ว่าคุณก็อาจจะต้อง take energy นี้หรือว่าปรึกษาคนแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าคุณพยายามและคุณตั้งใจนะคะ มันจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆโผล่มานะคะ แล้วก็ wholeness นะคะ อันนี้จะเป็นคำแนะนำเชิง spiritual นิดนึงนะคะ หมายถึงว่าจริงๆแล้วเราอะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับทุกสรรพสิ่งนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือนัยยะของคำว่า wholeness เนี่ยคือการที่เราเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง นั่นหมายความว่าจงเชื่อมั่นในความเป็นตัวตนของเรานะคะ แล้วก็เราทำอะไรมันล้วนมาจากเป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ คือความที่เป็นเนื้อแท้ของเรานะคะ ให้เรา ตั้งใจพากเพียรนะคะ แล้วก็อาจจะแคร์คนอื่นน้อยลงนะคะ ฟังเสียงคนอื่นน้อยลง แล้วก็กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ ดีมากเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่ 2 ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กองที่ 3 นะคะ เป็น Amethyst นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าว โอ้โห กองนี้นี่เปรียบปรังนะคะ ปังสุดละใน 3 กองนะคะ ถามว่าคุณมาถูกทางหรือยังนะคะ ก็รู้สึกว่าน่าจะมาถูกทางแล้วนะคะ มองจากแว็บแรกนี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ คุณกำลังแบบ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะ ก็จะเป็นในลักษณะที่มั่นคงนะคะ อาจจะมีความเป็นแบบ homemaker นะคะ ก็ไม่เชิงจะเป็นแบบแม่บ้านดูแลบ้านทีเดียวนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณเก่งทั้งในบ้าน แล้วก็เก่งทั้งนอกบ้านนะคะ คือควบคุมเอาอยู่นะคะ สถานการณ์ไหนคุณก็ทำได้นะคะ เป็นคนดูแลครอบครัวนะคะ ความเรียบร้อยในครอบครัวที่ดี แล้วก็หาเงินเก่งด้วยนะคะ รู้จักลงทุน รู้จักวางแผน มีระเบียบนะคะ เก็บเงินเก่งนะคะ หรือ ไม่อย่างนั้นนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือเปอร์เซ็นต์ที่เป็นผู้ชายก็มีนะคะ แต่ว่ามันเป็น energy ของผู้หญิงนะคะ ก็จะช่วย support คุณนะคะ ในเส้นทางนี้นะคะ เนี่ยคือเป็น queen เหรียญนะคะ ก็คือเป็นคนที่มั่งคั่งพรั่งพร้อมนะคะ อาจจะไม่ได้มั่งคั่งในลักษณะโหมีเงินถุงเงินถังนะคะ คือก็อาจจะเป็นบางคนนะคะ ที่เงินถุงเงินถัง แต่บางคนหมายถึงความ มั่นคง หมายถึงการจัดการ manage เอาอยู่ แล้วก็พร้อมบริบูรณ์ในแบบของตัวเองอะค่ะ คือความมั่งคั่งของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นใน vibe ที่ดีนะคะ แต่สิ่งที่คุณ อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ เพราะคุณอาจจะยังไม่เห็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมากนะคะ คุณอาจจะ เห็นแต่มันมี emotion บางอย่างที่แบบคุณอาจจะรู้สึกว่ามันดู too fantasy อะค่ะ หรือว่ามัน too good to be true หรือว่ามันดูแบบ มันดูไม่หนักแน่นอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่จริงจังนะคะ ต้องการแผนการอะไรที่มันชัดเจน หรืออาจจะต้องการตัวเลขที่มันวัดได้นะคะ แล้วตอนนี้มันอาจจะดูแบบ smooth เกินไป ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะ แต่คุณอาจจะเป็นคุณเองที่รู้สึกว่า อาจจะมีภาพความเชื่อบางอย่างว่ามันต้องมี stat รองรับสิ หรือมันต้องมีอะไรที่แบบมีรถมีบ้านมีเงินเท่านี้ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จอะไรแบบเนี้ยค่ะ นี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ก็จริงๆแล้วมันไม่มีมาตรวัดที่ถูกต้องนะคะ มันแล้วแต่ว่าเราพูดถึงเรื่องอะไร แล้วค่านิยมความเชื่อจริงๆของเราคืออะไร ดีที่สุด ดีสำหรับใครอะไรแบบนี้นะคะ ลองพิจารณาดูว่าทุกคุณรู้สึกว่ามันอยู่ในโฟลว์ของคุณแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆรู้สึกว่าคุณมาถูกทางแล้ว แต่ว่าคุณไม่มั่นใจ เพราะว่ามันอาจจะขัดกับ สิ่งที่คุณรับรู้หรือรู้สึกมาตลอดนะคะ คนที่เลือกกองที่ 3 ที่จะต้องพัฒนานะคะ บางคนอาจจะชอบทำอะไรแล้ว ล้มเลิกกลางทางอะค่ะทำไปครึ่งๆกลางๆ เพราะรู้สึกอาจจะต้องการผลลัพธ์ หรืออาจจะรู้สึกว่ามันช้า คุณอาจจะต้องแบบลองอดทนนะคะ แล้วก็ลองให้เวลานะคะกับสิ่งที่คุณต้องการจะรู้ต้องการจะพิสูจน์ หรือสิ่งที่คุณเชื่อมั่นอยากจะไปถึงมันนะคะ เป้าหมายเนี่ย คนที่เลือกกองนี้บางคนนะคะ บางคนอาจจะแบบ ขี้เบื่อค่ะ คือแล้วก็อาจจะมีไอเดียอะไรผุดมาตลอดเวลา หรือว่าอาจจะมี มาตรวัดบางอย่าง ซึ่งพอรู้สึกว่ามันยังไม่ตรงตามนี้ก็เปลี่ยนใจแล้วก็ล้มเลิก รู้สึกว่ามันไม่ work บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเบื่อแล้ว รู้สึกว่ามันยากจังหรือมันอะไรเงี้ย หรือบางคนมีไอเดียตลอดเวลาก็เลยแบบเปลี่ยนเร็วอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทำให้มันแบบจบไปทีละอย่างอะค่ะ ไม่งั้นมันก็จะดูจับจดแล้วเหมือนเราก็จะยังไม่ได้รู้สักทีว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ในบางคนนะคะอาจจะต้องพัฒนา skill ต่างประเทศนะคะ ฝึกภาษาที่3นะคะ หรือภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะสามารถขยายตลาดสู่ตลาดอินเตอร์ได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังมีความสามารถตรงนี้ ยังไม่ถึงขีดที่เขาต้องการนะคะ ก็ให้ไปพัฒนาตรงนี้นะคะ ดูสถานการณ์แล้วก็ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอะไรเงี้ยโซเชียลให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็รู้จักคิดก่อนนะคะ คิดก่อนแชร์ คิดก่อนพูดนะคะ แล้วก็ไม่ด่วนสรุป รู้จักคิดวิเคราะห์นะคะ นี่ค่อนข้างสำคัญนะคะ แล้วมันก็อาจจะตรงกับนิสัยของคุณว่าคุณอาจจะชอบแบบวิเคราะห์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในพลังไอเดียสร้างสรรค์ของตัวเองนะคะ เพราะบางทีอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจเนาะ ก็ทำออกมาให้คนเห็นนะคะ เพราะว่า Magician นี่เป็นลักษณะของคนที่ออกสู่ Public นะคะ ออกคนที่มีชื่อเสียง แล้วก็พูดอะไรใครก็ฟังนะคะ ก็เหมือนเป็นแบบมี charisma นะคะ เป็นแบบใครๆก็สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ แล้วก็ครอบครัวคุณน่าจะมีบทบาทสำคัญนะคะ ในเส้นทางนี้ของคุณนะคะ อาจจะช่วยสนับสนุนคุณนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะทำใน issue ที่มันเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับ Family นะคะ สมาชิกในครอบครัวก็มีส่วนที่จะเกื้อหนุนนะคะ ต่างๆนะ มันจะมี element ของครอบครัวอยู่ในนี้นะคะ เพราะว่าอย่างตรงเนี้ยก็มี Queen of Pentacles เขาก็มีความเป็นแม่นะคะ มีความเป็น Homemaker แล้วก็มีความเป็นแบบดูแลนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นถึงความรักความอบอุ่นนะคะ ความสมหวัง มีความปรองดองกันนะคะ ก็เลยคิดว่าเส้นทางเนี้ยไม่ว่าคำถามของคุณจะเป็นอะไร มันจะมี element ของ คำว่าครอบครัวเนี่ยอยู่ใน เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ไม่ท้อกลางทางนะคะ ทำให้จบนะคะ แล้วก็อาจจะต้องฝึก skill ภาษาที่3 ที่4 ที่2 อะไรเงี้ย ก็ 2 3 4 นะคะ ก็ดีนะคะ หรือหาความรู้เพิ่มเติม อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาก็ได้นะคะ อาจจะเป็น skill ที่คุณจะขยายกับต่างชาติต่อไปได้นะคะ ต่อไปนะคะคำแนะนำนะคะ โอเค believe in yourself โอ้โห เห็นไหมคะ ล้อกันมาก ๆ เลยนะคะ ก็ see yourself doing well and you will นะคะ ให้เห็นตัวเองทำได้ดีก่อนนะคะ แล้วคุณก็จะทำได้ดี คือเชื่อมั่นนะคะ แล้วคุณก็จะทำได้ตามที่คุณเชื่อนะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้นะคะ ก็คุณก็จะทำไม่ได้ เราต้องเชื่อก่อนนะคะ believe in yourself นะคะ เหมือนกับเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ โอ้ ไพ่ออกมาค่อนข้างล้อกันนะคะ แล้วก็ revelation นะคะ เนี่ยก็คือการเปิดเผยนะคะ สิ่งที่คุณทำนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะ ถ้าคุณยึดมั่นนะคะ มั่นใจในตัวเองฝึกฝนพัฒนานะคะ กล้าเป็นตัวของตัวเองนะคะ เดี๋ยวหนทางนะคะ มันจะคลี่คลายเปิดเผยตัวของมันเอง คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ หรือมันจะมีเหตุการณ์มีสถานการณ์อะไรมาทำให้คุณเชื่อมั่นมากขึ้นนะคะ ว่าสิ่งที่คุณเลือกอ่ะ มันถูกแล้ว มันใช่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วสุดท้ายเขาก็จะมา confirm ว่าคุณจะเห็นเองว่าเส้นทางที่คุณเลือกเนี่ย มันใช่กับคุณยังไงบ้างนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ทั้ง 3 กองนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ติชมมาได้นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรนะคะ เพิ่นฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe นะคะ หรือกดแชร์กดไลค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ